สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้าน เป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจาก มหาวิทยาลัยขอนแก่นงานเกษตรอีสาน อยู่ฟาร์มหมาโกสุมฟาร์มสุนัขบอก
แม่จ้า
ใช่ครับแม่ครับแม่
โกสมวิสัยสารคาม
อยู่ โกสุมพิสัยสารคาม
มาดี
คนอีสานบ่ธรรมดาซื้อหมาตัวละ20,000 อันนี้ตัวเท่าไหร่
อันนั้นเจ้าของฟาร์มจ้ะ
อันนี้ครับ 18,000ครับผม
ใส่เจ้าของฟาร์มอ่ะ
น่าจะเสือดำ
นี่ฮะนี่ฮะนี่ครับ
เจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์ม
ครับ
อันนี้18,000ท่านยัง
ใช่ครับเป็น Siberian Bully Goat ครับผม
ฟาร์มมาเอาวิตัวเดียว
หลายตัวครับ
อ๋อมีหลายตัวมีหลายตัว
หลายตัวครับผม
ขายให้มันได้นะ
ครับครับครับ
เบิ้งหมางามเบิ้งหมางามแต่ว่าบ่คืนว่าราคามันสิแพงแบบนี้
สวยครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลย
เอาของดีๆ งานฮอดเมื่อไหร่นี่งานนี่
วันที่
คันที่ซื้อหมาตัวนี้รถเท่าไหร่เบอร์โทรติดต่อได้อยู่ไส
ได้ 080
เบอร์ บอกเขาไปบอกใกล้ๆ
โอ้ซาซาวันนี้
เอาใจเย็นบอกซ่าๆ
วันนี้
0800117448 จ้า
อีกรอบนึง
0800117448 ค่ะ
คนขายชื่ออะไรคะ
ของโกสุมฟาร์มนะคะ
ของโกสุมฟาร์มหมา
ใช่ครับของ
เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้เจอตัวจริงวันนี้
ครับสวัสดีครับครับ
ตามตลอดเลยขอบคุณ
เอา เข้าไปเบื้องด้านในไป
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับเข้าไปเบื้องด้านในเข้าไปเบื้องด้านในมีพันธุ์ใดเนี่ยเข้าไปเบื้องเลย เข้ามาเลย
อันนี้จะเป็น Siberian Woolly Coat นะครับ
อ๋อ
อันไหนมันขายบ่ได้อ่ะอันไหนมันขายยาก
อันนี้ปอมบริโคสนะคะ อันนี้
อันไหนมันขายยากมันแพงเนี่ยมันแพง
อเมริกันบูลลี่ค่ะอันนี้อเมริกันบูลลี่ค่ะ อเมริกันบูลลี่นะคะ
อเมริกันบูลลี่
สวย หมาพันธุ์นี้แนะนำเลยค่ะ เอาปอมไหมปอมก็มีค่ะ
ไอ้ยังก่อนนี่ปลอม
ปอมค่ะพ่อ เอาไปฝากลูกสาวพ่อ
บ่ เอาไว้
เฮ้ย
มาซอยเพิ่นขายของมาแล้วคันเพิ่นขายได้ก็ดีใจส่วนหนึ่งเขาต้อง งานในสังคมมันไม่น้อยสิไม่ได้ที่ตำรวจเด้ <laughs> เนาะว่าสินะไม่สิอันไหนที่มันซอยกันได้ก็ซอยให้ขายได้ให้ ย่าเอาเมื่อบ้านเด้
ครับขอบคุณมากครับ
อย่าเมื่อบ้านขายได้ให้มันเหมือน ขายได้ให้มันเหมือนครับครับครับ ขอบคุณเลยนะ
ว่าเอาจะโตป่ะจ้า
บ่เอาขอบคุณครับบ่เอา เอาผู้ใดสนใจเรื่องหมาเด้อเข้ามานี่มาในงานเกษตรมาข้างหลังเลยที อยู่ด้านหลังเลยเนาะด้านหลังของงาน
ใช่ครับผม
มาเข้ามาทางด้านหลังนะครับเด้อฟาร์มอื่นก็มีหลายอยู่
ฟาร์มดีๆก็มู
ฟาร์มนี่ดีที่สุด
ครับโซนสัตว์เลี้ยงครับโซนสัตว์เลี้ยง
แม่นจ้ะ
นะ
อยู่โซนสัตว์เลี้ยงครับ อยู่โซนสัตว์เลี้ยงครับผม
อ๋ออยู่โซนสัตว์เลี้ยงหูบ่ดีเท่าแล้ว หูบ่ดีผู้ใดมาเบิ่งราคาเป็นกันเองราคาบอกหน้าร้านอาจสิ18,000 19,000แต่ว่าซื้อขายอีหลีได้17,000เก่าแล้วว่าสั้น
ลดได้ต่อรองได้ครับผม
ลดได้
ลดได้ต่อรองได้นะลดได้ต่อรองได้
หมาเอาไปเลี้ยงค่ะ
หมาเอามาเอาไปเลี้ยงผู้ใดฮักหมามาเอาไปเลี้ยง เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเบิ่งโซนใกล้ตีให้ข้าเจ้าจักหน่อยก่อน
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปเหมือนยาวเมื่อบ้าน ไปโซนกัน มาเบิ่งเพชรน้ำหนึ่งเอาอันเด็ดตัวไหนเด็ดผู้ใดซื้อไก่ตี ไก่ตี ไก่ตีเบอร์โทรไก่ตีเบอร์โทร
ครับ
น้ำบัตรมาพี่น้ำบัตรมาน้ำบัตรมาเบอร์โทรไก่ตีเอามาซอยกันผู้ใดมาไก่ตีมาทั้งนี้นะไก่ตีอ่ะ เอาพอดีละช่วงเวลาพอดีอันนี้ยัง
ลูกดอกมาไต้หวันครับใกล้ลูกดอกไต้หวันน้ำเขา
อ๋อไก่เอาไก่ตีไต้หวันก็มีได้มัน
ครับ
ไก่มาจากประเทศไต้หวัน
ครับ
น้ำเขาตัวเท่าไหร่นี่
2,500ครับ
อ๋อ
ตัวละ2,500
เอาผู้ใดมาอยู่ในโซนไก่โซนสัตว์เลี้ยงนะโซนสัตว์เลี้ยงหาพ่อดอกเบอร์โทรน่ะกันที่เอาอ่ะ เอาบอกเลยบอกไปเลยเบอร์ยังเงินมาเอาเงินมาเอาเงินพอมีอยู่
ครับเบอร์โทรศัพท์น้ำบัตรอยู่ในนี่แหละครับ090
เบอร์โทรนะของเพชรนำหนึ่ง 090 270 1759นะ เนี่ยลอตเตอรี่ขายเท่าไหร่ลอตเตอรี่ ใบละร้อยใบละร้อย รับมาเพลงรับมาเพลง780มีป่ะ780น่ะ
หรือไม่ก็
780
หรือจะเป็นปลาส้มขยง
ได้ใบหนึ่งได้ใบหนึ่ง780เลขทะเบียนรถไม่ได้ดิเลขป้ายขาว ได้แล้วได้แล้ว
ตัวไหนล่ะตัวไหนล่ะ
780 ที่มาเลย
ครับป๋าตัวไหนครับ
มีป้าจาง จากเด้อนะครับเดี๋ยวเด็กๆหนูเขาจะเดินไปนะครับ
มีอยู่
จะเดินไปแถวนั้นแหละนะ
ไปเบิ้งไปเบิ้งคุณไปเบิ้งไก่ตีข้างคุณอีกไก่ตีข้างคุณอีก
จะได้หาอากาศดี หรือว่าจะเป็นหมูแดงเรียก
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ ค่ายสร้างเผือกโกอินเตอร์ ได้ละมา ใช้ไก่ตัวไหนจิเก้งขโมยจิโช่ ผมมาเบิ้งด้วยตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่ อันนี้ผมพามาเบิ้งไก่ของฟาร์ม ยังอ่ะ ฟาร์มค่ายสร้างเผือกโกอินเตอร์ มาเบิ้ง ไว้ร้อยคู่ละ 2,000 พอพันเงินล้าน
อันนี้มีแต่กิ่งกาไม่หนู
อ๋อเดี๋ยวสิเขาไปเบิ้งให้เดี๋ยวเอากิ่งกาหนูเดี๋ยวเขาไปเบิ้งให้
ครับ
อันนี้ พอพันเลย
บอครับ ตัวนี้เขามาให้แล้ว70,000
เนี่ย
ครับ ยังบ่ขาย
ยังไม่ได้ยินเสียงโอ้ข้อใหญ่ เบิ้งลักษณะไก่ตีเบิ้งยังไงเนี่ย
มันจะเป็นสายพันธุ์ปลาข่อยกับสายพันธุ์ไอ้
เนี่ย
ไอ้นี่เป็นป้าก๋อยครับ
ตั้งราคาขายไว้เท่าไหร่
บอกครับอันนี้เขามาใหายแล้ว
พอเขามาให้แต่ว่าเฮายัง บ่ขาย เอาบ่ขายให้เท่าไหร่ก็บ่ขายแล้วกันให้ล้านนึงก็บ่ขาย
ขายท่าน
สิขายเท่าไหร่ค่ะสิขาย
ตัวนี้เขาใหายแล้ว70,000
70,000บอสอันรู้แล้วว่าเขาให้สิขายเท่าไหร่
แต่ว่าตอนนั้นตกลงกันผมอยากได้สองไฟครับ
สองไฟมาแล้ว
ไฟ
สองไฟแล้วนะ
ครับ
ผู้ใดสนใจมานั่นเบอร์โทร ที่บ้านทุ่งบ้านเป็ดบอก
ครับ
เบอร์โทร
081
ครับ471
ครับ
1878
ถ่ายวิดีโอให้นะถ่ายวิดีโอให้นะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอถ่ายไปแล้ว
ฮะ ถ่ายแล้วมั้ย
อย่าลืมได้อย่าลืมได้
ส่งให้นะส่งให้นะ
ก็เครื่องพี่
เอาไปโหลดเอาไปโหลดเอาอยู่ในเนี่ยอยู่ใน YouTube นะสวัสดีครับสวัสดีครับเอาไปเบิ่งกันขึ้นต่อ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้บ่อันนี้บ่
แมน ขาย
ครับขายหนูขายหนู
สัตว์พิเศษ
เอาไม่ยัง
แล้วกัน เบียดดากอน
อ้าวขาย มียังขายเนี่ยก็ว่าดู
เราจะมี
อันนี้
พวกสัตว์พิเศษก็เรียกสัตว์ที่มันเป็นสัตว์เฉพาะจะมีหนูแฮมสเตอร์ อันนี้เรียกว่ากิ้งก่าคาเมเลียน
อ๋อ
แล้วก็จะมีกิ้งก่าคาเมเลียนอยู่ในตู้จะเป็น
อ๋อกิ้งก่า
bearded dragon คืออย่างตัวนี้ เครื่องรูดบัตรเลยแล้วก็มีชูก้าก็อย่างบางข้างนี่แหละ
คือบาง
ครับ
ข
ส่วนสัตว์พิเศษมีงูข้างใน
ายสัตว์แปลก
ขายสัตว์แปลก
อ๋อสัตว์แปลกสัตว์แปลก
ร้านจะอยู่หลังมหาวิทยาลัยขอนแก่น
อ๋อลาดอยู่หลังมหาลัยเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจเบอร์โทรไหน
0818558018 กับเบอร์ที่อยู่ในนามบัตรครับ
เอาขอบคุณหลายๆเอา
ขอบคุณครับ
ต่อไปนี่ผมสิพาเบิงเดี๋ยวผมสิจับกล้องแล้วก็สิพายางเบิงไปเรื่อยๆเนาะเอา
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นโซนไก่ตี ส้มสอตระกูลทองมหาสารคามอันนี้ ไปย่าง ผ้าเบิ้งครับผ้าเซียวส้มงานเกษตรอีสาน ไก่ยักษ์ ไก่ยักษ์คู่ละ5,500ว่าสั้น ไก่ฟ้าไก่ฟ้าพญาล่อไก่ฟ้าแดง
ทำได้ปะ
ครับ
ทำได้ปะ
อ้าว ฮาน ตัวละ250 บาทมาเอาเด้อ
ขายเต้าสดเหรอคะ
มีหยังแน่ขายมีหยังแน่ขายอ่ะ
เห็นแต่ในคลิป
มีหยังแน่ขายอ่ะ
โอ้หลายอย่างค่ะ
หยังแน่
ไม่หอกแล้วกันค่ะ ไม่ออกสื่อ
ไก่ไข่
ตัว
เอาก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ข้างในนี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือโรงเรียนสมฤทัยสช ข้าวปุ้นก๋วยเตี๋ยวเรือว่าสั้น
ชุดครับ ชุดหนึ่งนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับจัมโบ้นะครับเวียนาจัมโบ้แล้วก็เวียนาแบบ40 ชิ้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้
แฟน
ชุดเท่านั้นนะครับช้าหมดอดเลยนะครับสำหรับโปรดีตอนนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
หนึ่งชุดของเรานะคะจะมีอยู่3 กิโลด้วยกัน 100 บาทเท่านั้น
ขายน้ำเนี่ย
สังวันเดียวกันตัวเนี่ย บ้านเดียวกันนี่มาจากบ้านหัวขวดเนี่ย
มาจากบ้านหัวขวดขายยังมาขายยังถึงมาเบิ่งงาน
มาเที่ยวเนี่ย
อ๋อมาเที่ยวเหรียญซื้อ
ครับผมมาหน้าตาดีที่กันกับยาวา
นั่นแหละนั่นแหละ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับมื้อนี้ว่าล่ะครับ
บอครับข้าง
ครับผม
แมน
ครับตอนนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับ3 กิโล100 บาทนะครับสำหรับไส้กรอกของเรานะครับเหลือ3ชุดเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับไส้กรอกมีคุณภาพนะครับ
ผมจะเข้าผ้าเข้าไปเบิ้งนิทรรศการ ที่อยู่ด้านใน เป็นนิทรรศการของส่วนราชการ ไม่รู้ว่ามีส่วนไหนแน่ครับแต่ว่ามันค่ำแล้วอาจจะ มองบ่เห็น เบิ้งทางนี้ไป
100 บาทนะครับ
มาครับแต่มืออื่นก็จะเบิ้งอีกเก้าละ อันนี้แนวทางการผลิตโคเนื้อ ยุทธศาสตร์การผลิตโคเนื้อว่าเหตุจังใดอ้าวนามาเบิ่งในสมาคมโคเนื้ออีสาน โดยสภาเกษตรกร สถาบันเกษตรกรเอ้าหลายด้วย มาเบิ่งได้ มีแต่ความรู้ล้วนๆทั้งนั้นเลยงานเกษตรนะ บ่มาบ่ได้เด้เอานี่ทั้งนี้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงมื้ออื่นสิถ่ายทอดสดให้มื้ออื่น สิย่างเขามาถ่ายทอดสดให้ตะเว้นก็ดีจักหน่อยนึงบ่ต้องมาก็ได้เดี๋ยวผมถ่ายทอดสดให้เบิ่ง อันนี้เป็นแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของ พ่อหลวงของเฮา ผมสิพาออกไปเบิ่งงานข้างนอกไปเบิ่งต้นหมากรากไม้สิพาไปเบิ่งอันนึงเด้อ สิพาไปเบิ่งป้าย ที่อลังการที่สุดป้ายขายต้นไม้ที่อลังการอันนี้ไปเบิ่งกรมการข้าวงานของกรมการข้าว งานกรมการข้าว เขากำ มาครับมือเอื้อนสิได้เบิ่งชัดเจนก็ดีจังหน่อย
ภาพขึ้นชื่อจังหวัดสกลนครนะคะ ฟาร์มจระเข้ แล้วใครจะ
กำลัง เอาประกวดผู้บรรยา แข่งขันผู้บรรยาชาวบ้าน อันนี้ นี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง ผู้บรรยาชาวบ้านโอ้ยงามคักเลยนะ สืบสานผู้บรรยาชาวบ้าน
ไปดูที่ผลิตไส้เดือนอีกที่หนึ่ง ไปดู
เนี่ยนามาเบิ้งนามาเบิ้ง
ด้านการปลูก
เอาไป
ข้าวนะคะ ปลูกข้าวโดยผลิตตัวหยอดข้าวเอง นะคะตัวหยอดข้าวเอง
กรมของนี้ของกรมส่งเสริม
เครื่องหยอดข้าวราคาไม่ถึง 3,000 นะคะ เครื่องผลิตหยอดข้าวลดต้นทุนการผลิตที่ข้างฟาร์มจระเข้นะคะเยี่ยมชมได้ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะเยี่ยมชมบูธของเราได้นะน้องๆเกษตรยัง
อยู่ใส่
Smart Farmer ค่ะเรามี3บูธนะคะเราแยกหน้าที่กันทำลองดูนะคะชมได้ค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไร ค่ะแบ่งหน้าที่กันทำ 3 บูธ
อยู่ใส่อะอยู่ใส่อะ
จุดนี้อีกจุดหนึ่งแล้วก็จะมีจุดข้างฟาร์มจระเข้
หอมก็มีได้โลละ30 บาท มีหอมมีกระเทียม
มีคนมารอของรางวัลกันเพียบเลยนะคุณพี่ค่ะถ้าอยากได้ของฟรีนะคะมานั่งร่วมกิจกรรมกับเราทางด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะคุณพี่
ครับตอนนี้ครับ
พักเหนื่อยด้วยเล่นเกมด้วย เราจะเริ่มเล่นเกมอะไรกันก่อนดีคะคุณพี่ค่ะที่ใกล้ตัวที่สุดเนาะ
อยากกินอะไรครับ
เบเบใครตอบถูกนะคะ นะคะเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมหู
พระบุญครับบ่ซื้อของเอาไปเลย สวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปเนี่ยครับ
ขายยังเนี่ยขายยังอ่ะ
ขายขนาดได้ป่ะครับ
ขายยังขายยัง เอาแวะมาซื้อเอาขายของกันนะ
ก็หลังจากเคารพ
ขายของกัน
เราก็มาพบกันต่อ
เอาเป็นรายการได้เราสดๆอยู่งานเกษตร อีสาน ขายปลาสลิด แวะมา
หลั่งไหลเข้ามาจากพวกเรานะครับ ขอบพระคุณจริงๆนะครับที่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาเลยมาเลยมาเลย
สิ่งดีๆมาให้กับ
เอาไว้กันมา
เรานะครับ
เอาไว้กันมา
การบริจาคเงินสร้างกองทุน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ไก่คอควาย168อำนาจเจริญ
320อันนี้300
นะครับ เป็นราช
เมื่อกี้ย่างมาทั้งใน320
แรก
เออเลือกเลยเลือกเลย ซิมบ่ได้เพราะว่าจะได้สุก
เรากำลัง ทั้ง
นี่ร้าน
นะครับ มีตั้งแต่ใบ 20ไปจนถึงใบละพัน
สลิดแดดเดียว เชิญมาเลยนี่เบอร์โทร
โอ้โหขอบพระคุณจริงๆเราได้พูดแล้วก็มีคนให้ความสำคัญ
มาเลยมาเลยมาเลย บ่ได้เสียเงินดอกให้รูปอ่ะ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า บุญกุศลนะครับ จะได้ตกไปสู่
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านและครอบครัวอย่างแน่นอนนะครับซึ่ง
ได้มารูปป่ะ ขอบคุณครับผม
สำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะที่มีจิตเป็นกุศลนะอยากจะร่วมทำบุญกับพระป่าหลวงปู่อินถวายเพื่อจะมอบให้กับเด็ก
บ่ได้เบิ่ง
ที่เรียนดีแต่ยากจน
อันนี้ บ่ได้เบิ่งว่ามันเอาหยังให้แหม
มหาวิทยาลัย ก็ มาบอก
เอามาสุดยอดผมดกดำมาซานหามเอ้ย
นะครับวันนี้กำลังใจก็เริ่ม ยากนะครับขอบคุณมากๆกับร้านยาพญานาค
เอาให้อยู่หั่นน่ะผมผัดบ่ได้อ่านหัวก็มาเบิ่ง
ก็บูชาพญานาคอ่าง
อ้าวสุดยอดผมดกดำมาซานตะเลียโตนแท้
แม่ธรณี แล้วก็วัดตกแต่งสวนนะครับบริจาคมากับเราอีก300 บาทนะสวนร้านอยู่ทางฝั่งตะวันออกโซนต้นไม้นะครับต้นไม้ ซึ่งอยู่ในบริเวณต้นไม้
สิพาไปเบิ่งป้าย
ว่า
ขาย
ท่านที่เดินอยู่ตรงนี้เห็นรูปพญานาคกับร้านยาพญานาคนะครับ
อันเนี้ยอลังการว่าตั้งแต่ งานเกษตรใหญ่ที่สุดนี่อลังการจะพามาเบิ่งไหม
ให้เช่าบูชาพญานาคเชิญอุดหนุนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขายอ่ะ
ก็ มีน้ำจิต
นี่ครับ
ขายต้นไม้ขายต้นไม้
น้ำใจที่จะมอบทุนการ
โอ้พอนั่น
ไม่ดอกไม่ประดับมาเด้อมาเด้อ
ศึกษา ให้กับพวกเรา
ซื้อหยังมุ้นในร้านก็ได้
นะ 300 บาทได้รับ
ตู้ห้องครับป๋าตู้
ฮะ
เป็นที่เรียบร้อย
ห้องใหม่มงคล
ตู้ห้องไม้มงคลอันนี้นี่เจ้าของร้านนี่มาหานี่
ก็ขอให้ท่านได้ มีความสุขมีความสำเร็จในการทำกิจกรรม
ของแท้ของแท้ ราคากันเอง
ครับผมครับมาเบิ่งได้ครับ
ไม่ว่าจะตกอยู่ใน
มาเบิ่งได้
ครับ
สถานที่แห่งใด
บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันมาสอบถามได้เนาะ
บ่ว่ากันบ่ว่าครับผมครับ
อะไรก็
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อย่าได้เดือดร้อนก็ขอให้มีความสุขความสำเร็จ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอา ฝากนี่
การ
ผมรกดำมาสั่นเขาเอาให้บางนึงหันนะ
ได้ครับได้ครับมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
FC กาฬสินธุ์ครับ
โอ้ FC กาฬสินธุ์ อยู่ในงานเกษตรอีสานครับ ซื้อยังก่อน
ต่อครับ
ซื้อต่อคุณต่อนะคุณต่อขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดตามผลงานป๋าอยู่
อ๋อมักหน้าดาตำรวจนะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งงานป้ายที่อลังการที่สุด
ร้านต่างๆที่ให้เงินมาเยอะเลย ไม่ประสงค์จะออกมา ไม่ประสงค์จะออกมา การไปให้เทวดาวันนี้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นใบละ500ใบละพัน ถ้าพรุ่งนี้ นักศึกษาไปวันนี้ได้เลยให้กับประชาชนทั่วไป
กล้วยไงน้ำว้าไง
ร้านค้าผู้ประกอบการไม่ต้องรบกวนนะครับ
นอละ 300 บาทน้ำว้ายักษ์ครับ น้ำว้ายักษ์ได้มีเจ้าเดียวที่ใหญ่ที่สุดในงานย่างไปเบิ่งเม็ดแล้วสมบัติ
ไม่ต้อง แต่ถ้าท่านพึงพอใจขายดีนะขายดีเทวดาเห็นนะท่านมีเงินเยอะอยากจะช่วยทุนการศึกษา
พันกล้วย
นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ให้เราจะส่ง มอบ26นะเย็นๆเชิญ ชนจะร่วมวันนี้กำลังสรุปยอดนะครับว่าเท่าไหร่เดี๋ยวจะมอบให้อาจารย์ ได้เก็บไว้ก่อน
แม่นเรียนลูกหัวว่านกพื้นนี้
แล้วก็จะสรุปยอด ผมถือว่า เป็นที่ได้ชักชวนนะผิดพลาดประการใดก็ขอให้ สิ่งนั้นตกอยู่กับผมนะถ้าเป็นเจตนาที่ดีที่ชวนพวกเราแล้วได้บุญกุศลก็ตอบแสดงได้นะ นะครับหวังว่า
อุบลจะรู้ว่าผู้สาวเนี่ยเป็นนำอุบลสองคน
เรา จะมีความสุขไปด้วยกันกับงานวันเกษตรภาคอีสานนะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ บรรยากาศดีจริงๆนะและพวกเราถึงแม้
ตัดยอดเลยด้านไหนเลี้ยว
จะ ไม่ได้ดีนักนะบางคนก็อาจจะเงียบนะ โดยรวมๆก็ไม่ถือว่า
มาแล้วนี่บักนาวชมพู่ บักนาวสีชมพู่เป็นบักนาวเวียดนามผมอุดหนุนให้ไป2 ต้นอันนี้ต้นนึงล่ะก็เป็นส้มอีหยังบุนี่ ส้มหวานกินได้ทั้งเปลือกอันนี้เป็นบักนาวกลายพันธุ์เป็นต้นมาจากเวียดนาม ปลูกด้วยเมล็ดกลายพันธุ์มา สนใจเขามาซื้อเอาได้ร้านอีหยังบุนี่ผมจะซื้อย่างเขามาโลด ร้านหยังอ่ะร้านเกษตรสีนวลปราจีนบุรีบ่เอามาไม่ยังขายเนี่ยไม่ยังขายเนี่ย ไม่ยังขายเนี่ย
จะให้ขายอะไรนะ
ไม่ยังขายเนี่ยเอาบอกเลยบอกเลย
มะนาวชมพูอะค่ะที่น่าขาย
บักนาวชมพู่บักนาวชมพู่ยังอีก
อ่า มะขามป้อมค่ะ
ราคาเป็นกันเอง
ค่ะ
นี่เพิ่นลดให้ผมปกตินี่ขาย300ลดให้50 บาทเหลือ250แต่ว่าหลังไม่อาจจะได้หลายก็นี่นะ เอานี่ผมสนใจ ผมซื้อเองไปเนี่ยอันนี้มาครับป้อมยักษ์ครับป้อมยักษ์ห้ามจับอันนี้มันล่นเอง นี่ครับป้อมยักษ์ ห้ามจับอันนี้นี่ผมซื้อนี่ไป ผมซื้อส
สิริมงคลค่ะ
มสิริมงคลสมหวานทานได้ทั้งเปลือก นี่เพิ่นขายราคาถูกราคาเท่าไหร่เนี่ย
300
300 บาทได้300 บาทได้มาเขา
คิดเงิน200
น่ะขาย300มานี่เขามาเอาเบอร์โทรติดต่อคันที่เขามาซื้อนี่อันนี้บักขามป้อมยักษ์เนาะ
ใช่ค่ะใช่
มีแต่ของแท้ของบ่แท้บ่เอามาขายเอาแต่ของแท้เอาแต่ของแท้มาขายเบอร์โทรเท่าไหร่ครับเบอร์โทร
089
089
939ค่ะ8951
อีกเที่ยนึงอีกเที่ยนึง
089ค่ะ939 8951
แดงสุริยาทั้งในก็มี แดงสุริยาทั้งในก็มีแดงสุริยามีขนุนทอง ทองมาเล่ โอ้มีหลายพันธุ์มีบักไฟแดงมีทับทิมสยามองุ่นเขียวไรเมล็ดเอามีหลายอย่างเด้ เอาอันนี้บักมี่ของเฮาบ่นี่
ใช่ค่ะ
ซิมได้บ่
ได้ค่ะ
ซิมมึงมีก่อน อันไหนคิดว่ามันสิขายบ่ได้มองไหน ขายได้หมดเนาะ
ได้หมดค่ะ
<laughs> บ่เล่นซื้อดอก ขายได้หมดเนาะยายเนาะ
บริจาค
อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
แฟนคลับ
เต้
เจ้าของสวนเองนี่ละ
เอาซิมึงเอาเต้ เจ้าของสวน
จำได้ว่าเพื่อนไป เบิ่งคลิปอยู่เบิ่งคลิป
จำมาได้จำมาได้ จำได้แล้ว
นั่นถ่ายรูปให้หน่อยดิ ถ่ายรูปคู่พี่
นี่ ข้าวเนียงก็นี่
มาเลยมาเลยมาเลย
เรื่องมาเลย
มาจากปาจีน
มาจากปาจีนของปาจีนแซ่บเมดผัวกินแซ่บฮอดเมีย เมียบ่แม่ก็ได้ผัวกินซิแซ่บฮอดเมียเนี่ย
เอามาถ่ายเนี่ย
เจ้าของสวนเอกมาท่านสวนเพิ่นซิม เศร้าหยำกันได้ใช่ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ คือไปเบื้องนั้นของฝากไว้นี่แป๊บเดียว
ไปครับ
เจอไปเบื้องอลังการงานป้ายที่ผมบอก ผมช่วงหัวไว้ว่าอลังการงานป้าย งานเกษตรไม่เคยเห็นป้ายที่สวยงามเราครับป้ายหลายขนาดนี้เบื้องอลังการงานป้ายครับเบื้องด้วยมันงามคักขนาดเลย ต้นไม้ไม่ใช่ต้นไม้แปลกๆแม่เสือนะ แดงสุริยะขนุนพวกขนุนอ๋อมีไม้แปลกมีทุกชนิดเลย งามพร้อมเบิ้งป้ายนะเบิ้งป้ายเนี่ยเพราะว่างานเมื่องานกับบ่งามซอลานี่เนี่ย มีแต่ต้นไม้แปลกๆขายราคาถูก
มาเด้อค่ะเจ้าของ
ๆมาเด้อ ฝรั่งกิมจู มาไฟข้าวเหนียวดำนี่มัดของแปลกอะครับ เอาผมสิจบการถ่ายทอดสดอยู่ร้านถือว่าร้านป้ายไปเอาเดี๋ยวใช้กล้องให้เห็นจังหน่อยก่อน บ่
ใช่พี่เกียงไข่หวานน้องโดนใช่ไหมคะ อันนี้มาเที่ยวเฉยๆไม่ได้มาลงขายใช่ไหม
เอาเบิ้งป้ายงามบ่มันเนี่ยป้ายอ่ะ
แสดงว่ารวย
บ่ซื้อก็ได้ขอให้มาเบิ้งป้าย ป้ายมันงามคักเนาะ
เอารถให้เนี่ย2 มัด
ได้แค่เต็มที่แค่300จริงๆแล้วอันนี้รากสวยด้วยพี่
มันสวย มีนี่ผักขามีต้นงามๆ ผักขากับมีต้นไอ้ซุ้มงามขายคนอื่นมาแล้ว เหลือแต่ซุ้มงามๆอยู่เนี่ยเอามาซื้อนะที่ซื้อนี่ที่เทียบ
จ้า
เอาแม่เอาแม่เอาแม่เอาเดี๋ยวซื้อรถให้ซื้อจังไหน เป็นผู้ขายซอยกันพร้อมมานำกัน
ซอยกันพร้อม
มานำกันขายซอยกัน
ขายกันเอง
ขายเท่าไหร่ ลดได้ก็ลดลดไม่ได้ก็ซื้อตามราคา
รวยหนูต้อง ขายต่อให้พี่เกียงเขาไม่ได้พี่เกียงเขาขาย
จักบาทอ่ะ อันละจักบาทอ่ะอันละจักบาทเนี่ย
มาละ300ค่ะหนูรับมาก็5 บาทแล้วหนูกำไรแค่บาทเดียว
ละ รับมา อันนี้ได้กำไรนิดหน่อยธรรมดาขายขาดของขาดทุนที่มาขายอย่างเนาะต้องมีกำไรบ้างไม่บ้านเนาะว่าได้ค่ารถมุงน้ำมันค่าอย่างค่าเต้น ผมมาเบิ่งป้ายอยู่ร้านเนี่ยผมชอบใจป้ายชอบใจนี่ แม่นสิขายได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าชอบร้านป้ายเฮ็ดป้ายโฆษณาเราก็อลังการอ่ะ คือมาเสี่ยวเลยอยากซื้อหยังก็มาเสี่ยวมาเบิ่งมาเสี่ยวได้หมดเลย ตกลงขายกันได้ละติ เอาเงินทอนออกมาพี่ <laughs> อ้าวสุดท้ายนี่ก็ งาน น้องงานเกษตรถึงวันไหนนะลืมแล้ว
ถึงวันที่29จ้ะ
ฮอดวันที่29มกราคมฟ้าวมาเด้อแต่ว่ามาสุดท้ายก็ได้มาสุดท้ายก็ซื้อมาสุดท้ายสิราคาถูกกว่าเด้ แต่ว่ามาตอนนี้ก็ของดีๆมันสิเหมือดต้องฟ้าวมาเด้อต้องฟ้าวมาเอาสุดท้ายนี่ขอได้รับความขอบคุณจากผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ